ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ
อย่าตั้งปากหังคอ
โอ้ พี่น้องครับนี่ เมื่อกี้ครับ งานเข้าครับนี่รถดำนะครับขนดินนะมาจมตรงนี้นะครับ ดันขึ้นไปได้นะครับ นี่ <laughs> อยู่ตรงนี้เองครับ งานเข้าเลยครับ ดัน โอ้โหดันยังไงก็ดันไม่ไปดันไป ดันปุ๊บ จมเลยครับ มิดเลยครับ ดูครับ โอ้โห ลอยเลยครับนี่ แม่อันตรายครับ คือเจ้ายักษ์ของเรานะครับ ทางนี้น่าจะ ทางนี้ทางนี้น่าจะมิดไปแล้ว เปิดเปิดกระบะข้างเลย เปิดกระบะข้างแล้ว
ดันเอิดดันใจเงินคนซะเลย
โกยออกโกยออกไม่ ดันคานด้วยดันข้างล่างตัว
ยกยกยกออยเวียสราดันนะ
อืมเธอน่าเชื่อถ้าไม่เปิดออกอะมันไม่ได้หรอก เปิดเปิดข้างออกเลย ดินมันอ่อนแรง ดินแถวเนี้ยมัน ดินแถวเนี้ยมันอันตรายเอออันตรายพี่น้องอันตราย <laughs> ผมบอกแล้วว่ามันอันตรายไม่เชื่อ นี่
บอกแล้ว
เป็นยังไงเที่ยวเที่ยวเดียวรู้เรื่องเลยดิ
ดูหนังของผมอยู่ดีๆนะ
โอ้ยพี่น้อง อันนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ โอ้โห เอามารอชมกันนะครับ
เอาเพิ่นอ่ะ
จมขนาดนี้ หมดสิทธิ์ดิ้น <laughs> โอ้ยสุดจัดปลัดบอก นี่ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ ล้อลอยเลยนะครับนี่ ดูครับพี่น้อง ฝั่งขวาไม่เป็นไรครับแต่ฝั่งซ้ายไปแล้ว ฝั่งขวาไม่เป็นไรครับแต่แต่ฝั่งซ้ายนะครับ มิดเลยครับ โอ้โหขนาดยางก้าวนะพี่น้องยังจมมิดขนาดนี้นะครับ
โอ้โหนะ
เฮ้ยเอาค้อนมาดิค้อนอ่ะ โอ้ ต้องเปิดต้องเปิดฝาข้างนะครับแล้วก็เอาแมคโครนะครับโกยโกยดินออกนะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ อู้อันตรายเลยพี่น้อง เพราะไอ้คันนี้มันหนักด้วยครับยิ่งมีดินนี่รถแมคโครนี่ก็ยังดันยากเลยนะครับเผลอๆแมคโครนี่มีจมนะครับนี่อันตรายนะ เพราะว่าต้องเอาเปิดข้างแล้วก็เอา โกยเอาแมคโครโกยเอาดินออกหน่อยครับเพราะว่าคันนี้มันหนักครับ มันดันไม่ขึ้นครับ นี่ถ้าเป็นรถไถก็ดันไม่ขึ้นครับขนาดแมคโครสองร้อยเนี่ยครับยังแบบ แทบร้องนะครับเคยเคยจมหลายหลายเที่ยวแล้วครับแต่แมคโครนี่ดันดันออกลำบากนะครับ ไม่เหมือนพวกยางแปดนะครับยางแปดมันจะเบานะครับ
จมหน่อยอ่ะเขาเรียกว่าออน
ยางยางเก้านี่โอ้ย เป็นเรื่องครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ต้องลุ้นกันนะครับ เดี๋ยว ต้องหาวิธีเอาขึ้นก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับสวัสดีครับ